นอกจากนี้ครับที่วัดต้นเลียบตำบลดีหลวงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาพุทธศาสนิกชนบรรดาศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธานะครับในบารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนับพันคนต่างได้มาร่วมนะครับในการแห่นะครับสำหรับงานสมโภชวันหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งภายในงานก็มีพระครูปุญญาพิสารเจ้าอาวาสวัดพระโคเจ้าคณะอำเภอสทิงพระเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับ ภายหลังพิธีสวดสมโภชนะครับสำหรับภาพพระบทพุทธศาสนิกชนนะครับผู้มีจิตศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนับพันคนก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีแห่ผ้าพระบทต้นรอบต้นเลียบนะครับที่ฝั่ง ฝั่งรกนะครับของหลวงปู่ทวดในจำนวนสามรอบต้องบอกว่างานนี้บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักมีนางรำนะครับนำหน้าขบวนตามด้วยคณะกลองยาวแตรวงครับได้โห่ร้องกันอย่างสนุกสนานครับ
โดยผ้าพระบทที่นำมาห่มต้นเลียบนั้นนะคะ เป็นผ้าที่เขียนลวดลายทศชาติ บอกเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาแฝงคำสอนให้พุทธศาสนิกชน ประกอบแต่กรรมดีละเว้นความชั่ว อีกทั้งพิธีดังกล่าวยังเป็นการสืบสานประเพณีในท้องถิ่นอำเภอสทิงพระ และยังช่วยเสริมสร้างภาพความของสมัครสมานสามัคคีให้กับคนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ